สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวปีแรส ปี จี อาร์ ยู นะครับ ดูครับ ค่าพลังนะครับ ร้อยสามสิบแปด นะครับ ค่าพลังมีความเร็วครับ สปีดต้นนะครับ ยืนตำแหน่งนะครับ ควบคุมบอลเลี้ยงบอลครับ ยิงโค้ง ความคล่องตัวนะครับ สีทองทั้งนั้นครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
ลูกนี้ได้ยิง นั่นเป็นสกอร์ที่ยอดเยี่ยม เป็นการเริ่มปกเขาผ่านไปแล้ว ปีแลส โอ้ เขาผ่านไปแล้ว ลูกนี้ได้ยิง กระดอนคัด เป็นลูกยิงที่คมกริบ ลูกนี้ได้ยิง เสียการครองบอล ลูกนี้ได้ยิง ถ้าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ได้โอกาสแล้ว ทำ มันต้องแบบนี้สิ แฮตทริก นี่คือประ